สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ TheCITIZEN กับผมประชาชนเจริญศิริ episode นี้เราจะคุยเกี่ยวกับ GPT-4o นะครับ ตัวล่าสุดของ OpenAI ซึ่งเปิดตัวมานะครับผม ประสบการณ์การใช้งานของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเหมือนกันนะครับผม หลายอย่างเข้ามานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วนะครับผม เกี่ยวกับ Live Chat ต่างๆเนี่ยเข้ามานะครับ แต่วันนี้เราจะไม่ได้คุยเกี่ยวกับเรื่อง Live Chat นะครับผม บางท่านอาจจะเห็นการเปิดตัวไปแล้วเนาะ ที่มีการทำให้ดูว่า เฮ้ย มัน สามารถทำ
Hey, how's it going?
Live Chat
Hey there.
แบบนี้ได้นะครับผม เปิดวิดีโอไปด้วยคุยไปด้วยได้นะครับผม แต่เรายังไม่ได้คุยกันตอนนี้ เพราะว่าเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้เนี่ยกำลังมีคนใช้งานเยอะมากจริงๆนะครับผม แล้วก็เรายังไม่สามารถใช้ใน รูปแบบที่เป็น
Well, can you take a guess at what I might be doing based on what I'm showing you here?
วิดีโอ คอลแบบนี้ได้ เรา ใช้แต่ในรูปแบบที่เป็นการพูดโต้ตอบกันเท่านั้นนะครับผม แต่ถามว่าวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรนะฮะ เราจะมาคุยเปรียบเทียบ กัน เกี่ยวกับ GPT-4o แล้วก็ GPT-4 นะครับว่าความสามารถของมันเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับผมรวดเร็วจริงหรือไม่นะครับผมแล้วก็ไปดูเกี่ยวกับเรื่อง license ด้วย แล้วก็ความสามารถว่าเฮ้ยต้องเสียตังค์เท่าไหร่คุณถึงจะใช้งานได้ GPT-4o นะครับผมเริ่มอันแรกเลยนะครับ อันนี้เป็น article นะครับจากของทาง OpenAI เองนะครับ บอกเลยนะว่าคุณเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็น free user เนี่ย free tier เนี่ยจะสามารถใช้ตัวนี้โดย default ได้คือ GPT-4o นะครับผม หมายความว่าอะไรหมายความว่าความสามารถที่ปกติคุณต้องจ่าย GPT Plus นะครับ 20 เหรียญหรือว่าเป็นทีมขึ้นไปนะครับ Enterprise ขึ้นไปเนี่ยคุณสามารถจะใช้ได้นะไม่ว่าจะเป็นการทำ Data Analysis ครับการวิเคราะห์ข้อมูล การอัปโหลดไฟล์ไปแล้วให้มันเป็นฐานข้อมูล หรือว่าวิเคราะห์ข้อมูลบนไฟล์เหล่านั้นนะครับผมการ browse ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับผมการใช้ GPTs ต่างๆนะครับผมแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับทำ vision ต่างๆ ที่ใช้ในการวิเคราะห์นะครับคุณสามารถใช้ได้โดยไม่ต้องเสียตังค์เลยตอนนี้นะครับถามจริงไม่จริงผมลองไปเปิดดู account ฟรีของผมเปิดมาปุ๊บ มันถามเลยให้ try ไหมให้ try ก็กด try now นะครับจะเห็นว่าคุณจะมีตัว เห็นมันจะไม่มีให้เลือกนะ แต่โดย default แล้วเนี่ยมันจะบอกว่าเป็น GPT-4o ทันที ถามว่าจริงหรือไม่เอาข้อมูลมาจากไหน เอามาจากตรงนี้เลยนะครับ ก็บอกว่าโดย default อยู่แล้วอย่างที่ผมบอกนะครับแบบนี้ แต่บอกว่าการใช้งานมันก็จะ vary นะตาม demand มันไม่ได้บอกว่าใช้งานได้กี่ message นะตัวฟรีอะแต่คุณใช้งานได้นะครับ แต่บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิด free tier เนี่ย ต้องบอกว่าเมื่อมันไม่ว่างนะ หรือมันบอกว่าเฮ้ยช่วงเวลาเนี้คนอาจจะใช้เยอะไม่ให้คุณใช้ ก็สวิตช์ไปเป็น 3.5 นะครับผมไอ้พวกความสามารถต่างๆที่คุณมีตอนนี้ก็จะใช้ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิด GPT-4o นะก็มีความสามารถอย่างที่ผมบอกไปนะหลากหลายเลยนะครับผม เพิ่มเติมขึ้นมานะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับถ้าเกิดคุณเป็นGPT Plus หรือทีมอยู่แล้วนะจ่ายเงินอยู่แล้วนะตรงนี้นะครับผมมันก็จะมีตัว GPT-4o ของคุณเนี่ยขึ้นมาให้ติ๊กเลือกเลยนะครับแบบไหนก็แบบนี้ผมใช้อยู่ถูกไหมก็จะมีตัวโมเดลให้คุณเลือกเลยใช้ 3.5 4 4 O นะฮะ COO จาก Omni นะหลากหลายช่องทางนะครับผม ลองดูแล้วกันนะมันก็จะบอกว่าเฮ้ยในปัจจุบันถ้าเกิดคุณเป็น plus user นะครับผมคุณจะสามารถ ใช้งานนะครับผมส่ง message ได้ประมาณ 80 message ในทุกๆ 3 ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็ขึ้นกับ 40 message สำหรับ 3 ชั่วโมงสำหรับตัว GPT 4 นะครับผมลองดูแล้วกันนะมันก็จะมีเขียนอยู่นะบางทีมันก็เฮ้ยสับสนนิดนึงมันก็จะมีการลด limit ในบางช่วงเวลาลงไปนะครับผมถ้าเกิดเป็น ในช่วงเกี่ยวกับเอ้ยถ้าเกิดคุณจะใช้ตัว Team Workspace อยู่มันก็จะมี higher คือให้คุณใช้ได้มากขึ้น แต่ไม่บอกตัวเลขเลยนะ ไม่บอกเลยว่าจะกี่ครั้งนะครับ ไม่รู้ว่ากลัวเรานับหรือเปล่าแล้วไปเคลมนะ <laughs> ไม่นับเลยนะคุณก็งั้นคุณต้องรู้ว่าเวลาใช้ไปอ่ะมันอาจจะหมดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ มันไม่ได้บอกนะบางทีนะมันก็จะมีบอกว่ามีลดมีเพิ่ม อ่ะก็ต้องคอยดูกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของโมเดลต่างๆนะที่เราพูดถึงไปก็สรุปง่ายๆว่าคุณเป็น free user คุณใช้ได้นะครับผมทดลองให้ดูแล้วตรงนี้เนาะใช้งานได้นะครับ attach message ตัวนี้ได้ไหม add ไฟล์ได้เนี่ยปกติมันใช้ไม่ได้ถูกไหมอันนี้มัน add ได้เลยโดยเป็น default แล้วคุณก็ไม่มีให้เลือกเลยนะ ว่าเฮ้ยเอาแบบที่ไม่เห็นตัวไฟล์ได้ไหมไม่ได้นะครับสามารถทำได้เลยถูกปะ เพราะฉะนั้น ก็ free user ก็โอเคนะช่วงนี้นะก็ enjoy ไปนะครับผม honeymoon period ก็ใช้ไปนะฮะถ้าเกิดว่าใช้ไปแล้วมันปรับไปเป็นแบบเดิมก็คุณก็ต้องรู้ไว้ว่าเฮ้ยมันโดน downgrade ลงไปเป็น 3.5 เรียบร้อยนะครับโมเดลพวกอะไรต่างๆ มันก็แตกต่างไป มีอะไรแตกต่างอีกนะครับ ต้องบอกว่าไอ้ตัวนี้นะ ถ้าเกิดคุณดูในรายละเอียดนะครับผม มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับความสามารถมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ มันก็จะบอกในความสามารถในด้านแกนต่างๆ ของตัว GPT นะครับ ว่าในแกนความสามารถต่างๆ ไม่เป็นการดูอันนี้มันเป็นการทดสอบของเขาเนาะ คุณอาจจะไม่ต้องรู้ก็ได้ เกี่ยวกับเรื่องภาษาหลายแบบนะครับผม เกี่ยวกับเรื่องการทำวิเคราะห์ เหล่านี้มันก็ test มาให้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่า GPT-4o นะครับผมแทบจะสูงกว่าทุกอันทุกอันเลยก็ได้นะครับผมกับทุกโมเดลยกเว้นโมเดลสุดท้ายตัว drop อันนี้ผมไม่มั่นใจมันคืออะไรนะ มันเหมือนกับการ test ของจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะแต่ผมยังไม่มีความชัดเจนผมไม่บอก ผมไม่รู้แล้วกันนะผมหรือว่าผมอธิบายไม่ได้นะก็แจ้งตามตรงนะครับ ลักษณะแบบนี้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แล้ววันนี้ถ้าเกิดเราจะมา test กัน เราจะมาดูรายละเอียดเกี่ยวกับประมาณเรื่องประมาณ5หัวข้อนะเราจะลองดู performance กันนะครับก็จะเป็นการทำอันที่1นะการทำ text นะครับผมเขียน text ลงไปนะครับให้มัน generate text ออกมา อันที่ 2 เกี่ยวกับการทำ summary ข้อมูลมีข้อมูลให้ช่วย summary ให้หน่อยต่างกันไหมผมใช้ภาษาไทยหมดเลยแล้วกันเนาะภาษาอังกฤษคนรีวิวมากมายแล้วเรียบร้อยผม demo ภาษาไทยไปเลยแล้วกันนะครับผมอันที่ 3 เกี่ยวกับการทำจำแนกข้อมูลนะครับผม ในตารางแล้วกันนะเดี๋ยวเอามาจำแนกข้อมูลกันผมเอาข้อมูลที่อยู่มาเดี๋ยวลองมาให้มันจำแนกดูว่ามันทำได้มากน้อยหรือดีแค่ไหนนะครับผม อันที่5นะครับเกี่ยวกับการสร้างรูปดูซิว่าเฮ้ยเวลาสร้างรูปมาแล้วใน2โมเดลเนี่ยต่างกันไหมหรือว่าให้ผลลัพธ์ที่ต่างกันหรือเปล่าอันที่ อันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย อันที่4เนี่ยเมื่อกี้อันที่ 4 พูดผิดนะ อันที่ 5 เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการสร้างเกมแล้วกัน ผมลองมาสร้างเกมงูอีกครั้ง แล้วก็อันที่ 6 เกี่ยวกับเรื่อง flow chart นะครับผม เดี๋ยวผมขอ mark นิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะลืมนะครับ 5 หัวข้อนะครับผม 1 2 3 4 5 6 นะครับไป 1 2 3 4 5 นะฮะ 6 หัวข้อเนาะ ถูกไหม กี่หัวข้อปะไม่เป็นไรช่างมันเถอะ เดี๋ยวไล่ไปเดี๋ยวเขาดู เริ่มกันเลยนี่ครับผม อันแรกเลยผมไปที่โมเดลที่ผมจะทำเอาเราเริ่มกันเลยนะ ผมจะให้มันอธิบายแล้วกันเนาะ เกี่ยวกับว่า เอ้ยให้มันอธิบายนะ ช่วยอธิบายหน่อย อธิบาย อธิบายเรื่อง GenerativeAI ให้คนที่ไม่ได้เรียน IT เข้าใจนะครับผม อ่ะผมเอาแบบนี้ง่ายๆให้ 4o สรุปออกมาแล้วกันนะ มันก็จะบอกว่าเฮ้ย GenerativeAI คืออะไรต่างๆ ถูกไหมบรรยายออกมาเฮ้ยเร็วเหมือนกันนะ ดูจากตรงนี้นะครับค่อนข้างเร็วเลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรารอให้มันสร้างเสร็จสักครู่นะเริ่มสรุปเรียบร้อยแบบนี้นะครับผมออกมาเป็นข้อต่างๆควรระวังเรื่องอะไรต่างๆก็ว่าไป แต่จะให้สังเกตคือด้านล่างเนาะด้านล่างมันจะมีตรงที่คุณสามารถสวิชได้ตรงนี้นะครับ คุณสามารถเปลี่ยนไปดูคำตอบอื่นได้ด้วยนะอ๋ออย่างเช่นอะไร อย่างเช่น เฮ้ย ตัวเนี้ยมันก็จะมีบอกว่าถ้าเกิดเราจะไปตัว GPT-4 ไหมลองให้มันสรุปให้ดูเหมือนกันเหมือนตัว GPT-4o นะครับ เพราะแค่กดลงไปมันก็จะสามารถ summary ข้อมูลของเราแล้วหรือ generate ข้อมูลของเราเนี่ยออกมาได้เลยบนหน้าเดียวกันไม่ต้อง switch เปลี่ยนไปแล้วนะ คุณสามารถทำได้บนหน้าเดียวแล้วนะครับผมในการ generate แบบนี้ แต่สิ่งที่คุณเห็นนะฮะความเร็วช้าต่างกันมากนะครับ เมื่อกี้ที่เกิดคุณเห็นทันนะครับ มันจะมีบอกว่า GPT-4o นะครับ smart and fast นะ GPT-4 smart นะครับ GPT 3.5 3.5 นะ fast นะครับอันนี้ไม่เป็นไร มัน error ผมอาจจะ peak time นะครับไม่เป็นไรนะผมบอกว่าแต่ว่ามันเกิดความช้าแล้วกันผมบอกอย่างนั้นนะครับผม <laughs> ช้าอย่างนั้นผมแจ้งเลยนะครับเดี๋ยวผมลองกด stop ก่อนนะครับอันนี้มันก็มีการ generate แล้วใช่ไหมมันก็จะมี generate ข้อมูลอย่างเงี้ยไอตัว 4o ออกมาใช่ไหมแล้วไอตัว 4 ก็ gen ออกมาเหมือนกันแบบนี้พอดีผม error ไปไม่เป็นไรนะ ตรงนี้ก็แต่คุณจะเห็นเรื่อง speed นะต่างๆ ที่มันเห็นได้ชัด อันนี้ข้อที่ 1 ในการทำตัว text generate ออกมาเลยตรงๆนะอันนี้ข้อที่ 1 ผมไปต่อแล้ว อันถัดมาผมไปเรื่องเกี่ยวกับทำ text summary แล้วกันนะครับ ผมก็ได้เตรียม text มาแล้วนะ เกี่ยวกับสรุปประเด็นต่างๆนะ มีข้อมูลต่างๆที่ผมเอามาจากตัวเว็บไซต์นะเว็บไซต์หนึ่งนะครับผมก็เอาคร่าวๆเลย ผมก็มีการเขียนด้านบนว่าขอสรุปประเด็นสำคัญเกี่ยวกับความสามารถของ GPT-4 ออกมา 2 ประโยคให้หน่อย ข้างล่างผมก็มีเกี่ยวกับ 4o ข้อมูลต่างๆ มาให้นะ ผมจะลองดูว่า 4o นะครับผมรันเป็นยังไง แล้วก็ 4 รันเป็นยังไงนะครับอ่ะผมลงสั่งไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 4o จัดการยังไงกับข้อมูลแบบนี้นะครับผม4o นะฮะวิ่งเร็วนะ 2 ประโยคก็ generate ออกมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผม switch ไปเป็นตัว 4 ให้ดูนะครับผมอ่ะเป็นยังไงบ้าง ช้าถูกไหม ช้ายังเห็นได้ชัดถูกไหม <laughs> อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะ ว่าช้าแต่ว่า smart เพราะฉะนั้น 4o ก็คุณเห็นแล้วนะเร็วด้วย smart ด้วยถูกไหม เดี๋ยวรอมัน gen เสร็จสักครู่แล้วกันนะ ข้อมูลก็จะมี run ออกมา เอ๊ะทำไมช่วงนี้มัน error บ่อยจังนะ ประหลาดจังนะครับผมเดี๋ยวผมขอ regenerate อีกรอบนึงแล้วกันนะ ให้มันดูซิว่าเฮ้ยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับผมสำหรับตัว GPT-4 นะครับตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวลองมา run ก่อนนะครับผมไม่เป็นไรนะ อาจจะเป็นช่วง peak hour อะไรบางอย่างตอนนี้นะครับผมแต่ว่าไอลักษณะแบบนี้นะฮะเหมือนกับหรือว่าช่วงนี้ทุกคนไปใช้ตัว 4o กันหมดแล้วครับผมตัว 4 เลย เอ้ยไม่ใช่สินะหรือว่าไอ้ 4o มีปัญหาอะไรหรือเปล่าช่างมันเถอะนะครับแต่ว่ามัน gen ได้แบบนี้อาจจะลองผมลอง 3.5 แล้วกันดูเร็วมากน้อยแค่ไหนแล้วกัน 3.5 เร็วอยู่แล้วนะถูกไหม อาจจะเป็นปัญหาตัวโมเดล 4 นะตอนนี้นะครับผมแต่ว่าแบบนี้คุณก็สามารถสวิชคำตอบอะไรต่างๆ ออกมาได้ในการ summary นะครับผม ลองดูข้อมูลหน่อยแล้วกันเนาะ นี่ summary ข้อมูลออกมานะครับผมไม่ judge เกี่ยวกับคำตอบของมันแล้วกันนะ คุณลองตัดสินใจเองลองไปใช้เองนะครับผมว่ามันมีข้อมูลออกมาเป็นแบบไหน summary ออกมาได้ดีหรือเปล่านะครับผมแต่ว่า มาจัดที่ speed ค่อนข้างจะโอเคนะโอเคอันถัดมาเราดูเรื่องรูปกันดีไหมฮะ ดูอย่างนี้ก็มีเสียวๆเหมือนกันว่า 4 จะ generate รูปได้หรือเปล่านะจากการ test วันนี้ดูค่อนข้างล่มบ่อยเหมือนกันนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองให้โอเคสร้างรูปนะครับผม สร้างรูปนะครับ ยักษ์ เขียวและ ยักษ์ แดง สู้กันนะดีไหมสู้กัน หน้าวัด สร้างรูปยักษ์เขียวและยักษ์แดงสู้กันหน้าวัดลองดูครับ 4o ครับ4o ครับยังไง ผมขอเก็บไว้ก่อนเลยนะเดี๋ยวลองให้ 4o มัน gen ก่อนนะครับผม 4o ก็ใช้เวลาช่วง gen อยู่สักครู่นะเดี๋ยวรอสักครู่มาเรียบร้อยโอ้โหสุดยอดยักษ์เขียวยักษ์แดงนะสู้กัน หน้าวัดแล้วนะฮะเดี๋ยวผมไปปรับเป็นตัว4ซิ gen ได้ไหมครับ ออกมาแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดเป็นกราฟิกนะอันนี้ก็ดูแบบ ในด้านรูปภาพนะถ้าเกิดเราลองไปดูซิว่ากราฟมันเกี่ยวกับเรื่องรูป มันพูดไหมวะ test มาไม่มีนะแต่ว่าเดี๋ยวลองดู judgment จากตรงนี้แล้วกันนะว่าเฮ้ยรูปเนี่ยอันนี้ก็จากตัวนี้ออกมาเนาะ ตัว 4o นะครับผม judgment นะครับรูปออกเป็นค่อนข้างเป็นแบบตัว landscape หน่อยนะฮะส่วนในรูปของตัวที่เป็น ตัว 4 ธรรมดาออกเป็น square นิดนึงนะ รูปกราฟิกถ้าเกิดผมเทียบแบบนี้ดูนะตัว ผมคิดว่าเอ้ยมันมีความสมจริงใน ตัว 4 มากกว่าไอ้ 4o มากกว่า แล้วกันนะตอนนี้ถ้าเกิดถ้าลองไป just ดูก็ได้เฮ้ยในวัดนี่หน้าตาเหมือนจริงเลยนะแล้วก็มียักษ์เขียวยักษ์แดงนะครับอยู่กำลังต่อสู้กันอยู่หน้าวัดอีกอันนึงก็ค่อนข้างจะเป็นเหมือนนิยายรามเกียรติ์นิดนึงนะครับอีกอันก็เป็นแบบการ์ตูนนิดนึงแต่ก็ดูสมจริงเหมือนกันนะในรูปแบบรูปภาพอันที่3เราดูแล้วใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่อง รูป อันที่ 4 ดีกว่า แล้วมาต่อที่ 4 อันนี้ผมมาต่อเลยนะ ต่อเนื่องเลยแล้วกันนะฮะ อันที่ 4 ถามว่าเฮ้ยเราจะไปต่ออันไหน เราไปต่อเรื่องตารางแล้วกัน สมมติผมมีข้อมูลเป็นตารางแบบนี้อยู่ พอดีผมขอก๊อปเลยแล้วกันนะพอดีผมก๊อปเทคมาแล้ว ผมเตรียมมาจาก เรียบร้อยแยกส่วนที่เป็นข้อมูลในคอลัมน์ตารางออกมา แต่ผมไม่บอกนะคืออะไร ผมก็ จัดการจะ เอามา ข้อมูลในตารางมีอะไรบ้าง เอาแค่ชื่อนามสกุลแล้วกันกับตรงนี้เดี๋ยวใส่ลงไปนะครับ ผมใส่อย่างนี้เลย ปุ้ง แล้วผมจะให้ 4o จัดการนะครับ ไป go 4o ครับ แยกครับ ดูซิแยกถูกไม่ถูกปัดปืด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 ปัดโอ้โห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  โคตรเร็วนะโคตรเร็ว โคตรเร็ว บอกจริงว่าโคตรเร็ว บอกได้แค่นี้ ลองดูจากนี้เฮ้ย gen ข้อมูลดู เฮ้ยถูกอยู่นะ ถูกอยู่นะ เออ classify ถูกหมดเลยนะครับ แบบนี้ ว้าว อ่ะ ยอดเยี่ยม ไปดูสีบ้าง โอมเพียง อย่าเดี้ยงนะน้อง <laughs> ลั่นหน่อยนะจ๊ะ ลองดูซิ4เอ้ย4เป็นไงครับแหมช้า พอจะใช้ 4o ปุ๊บนะ smart ด้วยเร็วด้วย ไปเจอ 4 ปุ๊บ โอ้โห อารมณ์เสียนะฮะบางทีท่านก็บอกแหมมึงจะอะไรกับมึงช้าขนาดนี้นะครับผม ไม่ทันใจเลยอะตัวเธอ นะฮะ เออ จะดูจากรูปทรงนะ gen ได้แหละ นะครับผมไม่มีปัญหา แต่แค่ช้า ผมไม่เป็นไร ผม stop มาเลยแล้วกันนะครับ ค่อนข้างจะโอเคนะผมแถมแล้วกันไปดูไอ้3ได้ป่ะเอา3.5 แป๊บลุยสิ มีความสามารถพอไหม แต่ผมเดานะ มันน่าจะเพี้ยนบ้าง อาจจะมีบ้างนะ เห็นไหม ไปละ 3.5 นะ ภาษาก็ไม่ได้เก่งมากเหมือน 4 นะ ถูกไหม บางกระปงบางกะปินะฮะ เฮ้ย ถ้าเกิดเทียบกันแบบเนี้ย โอ้ย 4o มันเก่งกว่าเยอะเลยนะ เร็วด้วย fast ด้วยนะครับผม แล้วก็คล่องแคล่วว่องไวด้วย อันนี้ผมใช้ข้อมูลแบบลงมาเป็นตารางแบบ ให้คุณแยกผมไม่ได้ แบบ กำหนด structure เลยนะ แต่มันรู้ว่า เฮ้ย มันต้องแยกอะไรอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นก็เอาความสามารถ4มาแล้วก็ใส่สเตียรอยด์ลงไป ใส่กินยา ใส่กระทิงแดง กินอะไรเข้าไปนะครับ อย่างฟิตเลยนะ เร็วทุกอย่างนี่ครับผมมาอันถัดไปเลยแล้วกันนะ เกี่ยวกับเรื่อง อะไรดีนะ สร้างเกม เกมงูนะ สร้าง โอเค เอาภาษาอันนี้ขอภาษาอังกฤษกันนะ create snake Nokia game in HTML อะไรเนี่ย format only โอเค เคยขอ snake game เลยได้ไหม โอเค gen เสร็จแล้วถูกไหมโอเค ผมก๊อปไปลองดูซิ ระหว่างก๊อปไปลองเดี๋ยวผมให้มัน gen ตัวสีด้วยแล้วกันนี่ครับผมระหว่างรอไม่รู้ error ป่ะนะ เดี๋ยวลองดูก่อนให้มัน gen สีระหว่างรอ ผมก็ไปลองที่ compiler ดูซิว่าเกม อันนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่ หน้าตาดีหรือไม่นี่ครับผม HTML เสร็จนะครับผมก็ เอามาวางตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็ อะไรดีครับ run ไปเลยนะครับ มาเกมงู โอ้โอ้โหโอเค ผมเร็วด้วยเนี่ย มันก็เขียนโอเคนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปดู4สิครับ เสร็จไหมโอ้ gen ไม่ได้ป่ะ <laughs> ไม่เป็นไรลอง3แล้วกันนะลอง3สิ3เอาอะไรมาให้ผมครับขอสักอันแล้วกันขอสักเกมแล้วกัน มันก็ได้เหมือนกันแหละจริงๆนะครับแต่บางที gen ที่เราใส่รายละเอียดเพิ่มเติมมาเนี่ยบางทีอาจจะได้แบบรูปแบบที่มันแบบมันจะดีกว่านะ โอเคผมลองเอาไป3ไปทดสอบสิ บางทีมันก็บอกไม่ได้นะบางทีมันก็ gen แบบแต่ละครั้งมันก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะบอกว่า gen แต่ละรอบอะแล้วมันจะได้ประสิทธิภาพดีไม่ดีต่างกันแต่เห็นว่าสีแม่งก็คนละเรื่องปะวะอ้าวอันนี้แม่งแป๊บนึงนะ ยังไงวะเนี่ย โอ้โห โคตรแหลกอะแป๊บนึงนะ อันนี้ผมไม่ได้แกล้งนะ แต่เหมือนมันแหลกอะโอ้ เออ ยังไงเนี่ยเอาแล้วจุดอยู่ที่เดิมเหรอโอ้โห3โอ้โหไม่ได้นะอย่างเงี้ยแต่เธอก็เฮ้ยถ้าเกิดเทียบดูมันก็ gen ได้นะแต่ผมคิดว่าไอ้โมเดลนี้อาจจะต้อง modify นิดนึงแต่4ให้ลองไป gen ผมว่า gen ได้อยู่แล้วล่ะครับผมผมไปอันสุดท้ายเลยนะครับ นะ มา gen สดๆแบบนี้มันก็มีตะกุตะกากันบ้างนะถูกไหม <laughs> แล้วอะไรยอมรับได้นะครับผม create pen ผมลองนะ ผมจะสร้าง flowchart แล้วกันนะ สร้าง flowchart นะผมขอโทษนะใช้ภาษาอังกฤษผสมด้วย flowchart ของ incident report นะครับผม กระบวนการแล้วกันนะ กระบวนการนะครับผม โอเค ใน รูปแบบ plain นะครับ text นะโอเคไหมแบบนี้ไป ลองดูซิสร้าง flowchart รูปแบบ plain text ของตัวนี้ incident report ออกมาได้ยังไงปั๊บโอ้โหสี่แม่งมามึง <laughs> โอเค 4.4o เอา 4อ่ะ 4ไงลูก โอ้โห 4เนี่ยวันนี้กดไปนอนก็ได้นะโอ้โหถ้าจะช้าขนาดนี้นะ แต่มันก็ออกเหมือนกันแหละฮะมันไม่ใช่มันไม่ออกนะครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหนี่ SQL นี่หว่าสั่ง plain text ไม่ได้ฟังอะไรเงี้ยเนี่ย <laughs> บางทีมันก็ interpret ผิดนะผมก็ต้องยอมรับนิดนึงนะครับผมแต่ว่ามันก็ ไม่เป็นไรผมปล่อยมันไปแล้วกันนะเดี๋ยวผมไปทดสอบกันแต่ว่ามัน gen ได้แหละแต่บางทีมันอาจจะ แปลงผิดนิดหน่อยเดี๋ยวผมลองเอา flowchart ไปใช้อีกทีนึงนะครับผม ผมขอ stop ก่อนนะครับผมให้มัน gen เป็นตัวเบอร์3 gen มาสิ 3.5 นะครับบางทีผมตอนแรกจะเทียบ4 4o นะครับผมกับตัว 4 เฉยๆ แต่ไปมาผมเห็นแล้วเอ้ยไอตัว 3บางทีมันก็ gen ได้ก็เลยกดไปให้ดูเลยเหมือนกันเนี่ยผมลองดูแล้วกันไอ้3มันค่อนข้างจะ basic เลยนะครับแต่ตัว4เนี่ยก็ gen ออกมาได้นะครับผมออกมา4o ไอ้โทษที gen มาแล้วนี่นาไม่ต้อง gen ใหม่นะครับผมก็มากดเลือกอันแรกแบบนี้ แล้วถ้าเกิดคุณดูเคยดูวิดีโอการสร้าง flowchart ของผมนะครับผมจะบอกว่า ถ้าเกิดคุณจะเอา flowchart มาใช้งานเนี่ยคุณสามารถไป generate เป็นแบบ mermaid ได้นะครับผม change it to mermaid format by ก็มันก็จะ gen mermaid format มาให้แบบนี้ปาต่างๆ แล้วเราก็ copy code ตัวไอ้ format เนี่ยไปใช้ mermaid นะ ผมใช้ตัว tool ที่เรียกว่า draw.io นะครับผมก็เดี๋ยวผม refresh นิดนึงนะครับผม reload ก่อนนะ ในการสร้างที่จะดึง flowchart มาใช้นะครับ ในตัวนี้มันก็จะมี tool ที่เป็นตารางตัว advanced ตัวนี้นะแล้วเราก็ไปเลือกตัวที่เป็น mermaid format นะแล้วก็เอา mermaid format ใส่เข้าไปแล้วก็ insert ก็จะได้ flowchart ออกมา ซึ่งโอ้โห 4o มันมี flowchart แบบนี้ด้วยนะเนี่ยออกมานี่ครับผม ก็ตัว 4 ผมคิดว่ายังไงสร้างได้อยู่แล้วนะครับผมก็ ต้องบอกว่าถ้าเกิดลองได้ test มัน6 scenario แบบนี้นะ เรื่องการ generate text นะครับ text summary นะครับผมการสร้างรูปภาพการ operate ข้อมูลบน table นะครับผมการสร้างเกมงู นะการสร้าง flowchart บางอันอาจจะ test ไม่ครบเนื่องจากระบบมันค้างนะแต่ผมก็ขอไปต่อให้มันจบเลยแล้วกันนะครับผมจาก test ดูนะครับ 4o ก็เร็วกว่าจริงๆนะครับผมผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็ ดีกว่า 4 นิดนึงนะครับแต่ speed เร็วกว่ามากนะครับ speed ก็เร็วพอๆกับ 3.5 นะครับผมที่จะออกมาได้นะครับแต่ว่ามันไม่เพ้อเจ้อมัน 3.5 นะบางทีนะแล้วก็ในการที่เราจะเอามาจัดพวกโครงสร้าง structure ข้อมูลนะ 4o นะครับทั้งเร็วแล้วก็แม่นนะครับผม ส่วน 4 ก็จัดได้แหละแต่ก็ช้าอย่างที่บอกไปนะครับเทียบเผื่อ 3.5 ก็ 3.5 ก็เหมือนกับทำออกมาแต่ว่าเฮ้ยบางทีก็ใส่ข้อมูลผิดพลาดค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับด้านเกมเมื่อกี้ถ้าเกิดเราสร้างดูนะตัว 4 4 4O นะฮะผมสรุปรวมเลยก็เกมสร้างออกมาแล้วก็ค่อนข้างสมบูรณ์ logic ค่อนข้างดีนะฮะส่วน 3.5 สร้างออกมาแล้วก็บางที logic อาจจะมีผิดพลาดต้องมานั่งปรับแก้นั่ง modify พร้อมกันต่อไปนะด้าน flowchart ก็ สั่ง 4o นะสร้าง flowchart ที่มีความละเอียดสูงกว่า และอาจจะ complex มากกว่าด้วยนะครับลักษณะแบบนี้ นะออกมานะครับผม ถ้าเกิดคุณไปใช้ตัวอีกตัวหนึ่งนะที่ผมใช้ตัว 3 ตัวเนี้ยมันอาจจะเป็นอีกรูปแบบนึงที่มันออกมาค่อนข้างจะ simple เลยที่ใช้ในการ generate แบบนี้นะครับผมออกมาก็ simple เหมือนกัน นะครับก็อย่างที่คุณเห็นวันนี้นะครับการใช้ตัว ChatGPT 4o นะครับผมกับตัว 4เนี่ยลองเทียบกันให้ดูแล้วหมัดต่อหมัดอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ต่อไปถึงตัว 3.5 ได้ตัวไหนมี 3.5 ผมเทียบเผื่อไปด้วยนะว่ามันเป็นยังไงก็ สรุปง่ายๆนะครับก็เร็วกว่าดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าต่อไปจะปรับโมเดลการคิดราคายังไงนะ หรือว่าเราจะใช้ช่วงไหนได้บ้างแล้วเราก็ต้องคอยติดตามกันนะครับ และเรื่องเกี่ยวกับการทำ conversation นะครับผมต้องบอกว่าคือผมอยากจะคุยเรื่อง conversation ที่เป็น live conversation เหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมันน่าสงสารมากเลยนะครับเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่า เพราะว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวลองฟังมันดูแล้วกัน
Sorry, I'm having issues right now. Our systems are experiencing heavy load. Please try again later. Please try.
โอเค คลิปหน้าครับผม ยังไงขอฝากไว้ด้วยสำหรับของ TheCITIZEN ไม่ได้นะ ผมพยายามมาหลายครั้งแล้วแต่แม่ง กลางคืนอะตอนนี้ไม่รู้อเมริกามันเช้าแล้วนะ มันก็น่าจะ peak อะผมไม่รู้เหมือนกันแต่คนก็ใช้ทั่วโลกนะไม่น่าจะมา peak ช่วงนี้ถูกไหม อ่ะยังไงนะครับผมขอฝากไว้ด้วยสำหรับช่องYouTube ที่คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับผม TheCITIZEN นะครับผมมีคอนเทนต์ ไม่ได้อัปเดตทุกวันแล้วตอนนี้นะครับผมอัปเดตบางวันแล้วกันนะ แต่ว่า พอดีวันนี้แบบอยากอัปเดตอะไม่รู้เหมือนกันนะเห็น 4o แบบคันไม้คันมือก็มาคุยกันหน่อยนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็มีคอนเทนต์อัปเดตเกี่ยวกับ Microsoft 365 Power Platform Copilot แล้วก็ AI ที่เกี่ยวข้องนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วก็มีเพจทาง Facebook นะครับซึ่งเราลืมเปิดเลยตอนนี้นะครับผมก็เปิดก่อนนะฮะก็มีคอนเทนต์อื่นๆเพิ่มเติมนะอะไรที่ผมบางทีผมไม่ได้โพสต์ผมก็มาคุยกันตรงนี้ได้นะครับฝาก โซลูชันตัวไหนอยากรู้นะครับก็เราก็มาคุยกันตรงนี้ได้นะครับผมยังไงฝากรู้ด้วยสำหรับตอนนี้สำหรับการเปรียบเทียบ GPT-4o แล้วก็ GPT-4 นะครับในการใช้งานในรูปแบบของภาษาไทยนะครับผมเห็นไม่มีใครรีวิวภาษาไทยเลยภาษาอังกฤษเต็ม หน้า YouTube ไปหมดผมก็เลยลองมารีวิวภาษาไทยให้ดูนี่ครับผมยังไงพบกันใหม่ตอนหน้าเยอะ TheCITIZEN สวัสดีครับ